อ่ะตั้งใจฟังดีๆนะคะ คุณครูติ๊กจะ เอามือเอาอันนี้บังไว้ดีกว่า อ่า ข้อหนึ่งค่ะ ถ้าคุณครูติ๊กเล่นเป็น Staccato เทคนิคนะคะ ให้วงกลมหนู ฟังดีๆนะคะ อ่าวงกลมเลยค่ะ ข้อหนึ่งใครเอ่ย ฟังอีกรอบไหมคะ
นี่เราเพิ่งแล้วก่อนมันอ่อนคือ
<laughs> อันนั้นวงกลมของหนูใช่ไหมลูก
แต่เพิ่ง
อ่าครูติ๊กเฉลยนะคะ เมื่อกี้คุณครูติ๊กเล่นแบบ staccato นะคะ เสียงสั้น เพราะฉะนั้นหนูโกหนูวงกลมนะคะ อันนี้ถูกต้อง อ่า ไม่ต้องลบนะคะ อันนี้ถูกนะคะ ข้อหนึ่งถูกนะ ต่อไปข้อสองค่ะ ฟังดีๆนะคะ คุณครูติ๊กจะเอาหนังสือมาปิดมือแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณครูติ๊กเพิ่มเสียงให้จะได้ชัดๆ โอเค พร้อมนะ ฟังนะคะ ครูติ๊กเฉลยค่ะ เมื่อกี้คุณครูติ๊กเล่นแบบไม่ใช่เสียงสั้นนะคะ ถูกต้องค่ะ เย้เก่งมาก ทีนี้มาดูข้อสามนะคะ อ่า ตั้งใจนะ ข้อสามคุณครูติ๊กจะใช้มือข้างซ้ายเล่น อ่า ฟังดีๆนะคะ วงกลมค่ะ ว้าว เก่งมาก เมื่อกี้คุณครูติ๊กเล่นเสียงสั้นค่ะ staccato เก่งมาก ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสี่อ่า ฟังดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก เมื่อกี้คุณติ๊กเล่นเสียงที่มันไม่สั้น โอเค เก่งมากค่ะ ทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย เอ้ยทักษะการฟังเป็นยอด